สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาพาทำ ปลูกสับปะรดสีแบบใหม่นะคะ ทำจาก เอา จานพัดลมมาทำแล้วเราก็จะแซมด้วยเฟิร์น ซิกแซกนะคะ อุปกรณ์ที่จะเตรียมเราก็ จะมีดังนี้ค่ะ นี่ทำแบบใหม่ ทำแบบใหม่สวยมากเลยค่ะ ดูนะคะ เราจะไปดูอุปกรณ์การเตรียมของเรานะคะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ ก็จะมีถุงมือสำหรับเพาะปลูก เก้าอี้ แล้วก็ สับปะรดสีที่เราจะเตรียมขุยมะพร้าวแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ สองสามวัน แล้วก็ปุ๋ยออสโมโคส กรรไกร ไม้จิ้มฟัน เฟิร์นซิกแซกที่เราตัดมาแล้วจะจะลักษณะนี้นะคะ แล้วก็สแลน ตัด ตัดสแลนให้ได้รูปเท่ากับจานพัดลม วิธีตัดก็ง่ายๆนะคะแล้วก็แล้วก็จานพัดลม แล้วก็วางแผ่นสแลนอย่างนี้ แล้วก็เอาจานพัดลมตั้ง พอจานพัดลมตั้งเสร็จแล้วก็จับขึ้นเทียบระหว่างตรงนี้ แล้วกรรไกรตัดตามค่อยๆยกตัดตามตัดตามอย่างนี้มันก็จะได้ ได้เป็นเท่ากับจานพัดลม เดี๋ยวเราจะลงมือทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้อง เอาเก้าอี้ มาตั้งก่อน แล้วเราก็จะเอาพัดลมวางอย่างนี้ หามุมระหว่างกึ่งกลางนะคะ แล้วเราก็วางอันนี้ลงไป เคล็ดลับการ ใส่ เฟิร์นซิกแซกของเรานะคะ ทำไม่ให้ไม่ให้เขาหลุดออกมาได้นะคะ ว่าเราจะเสียบลงที่ก้นนะคะ กะระหว่างตรงนี้ ตัดเลยค่ะ ดูจากดูจากขาโต๊ะนี่ง่ายๆเลยเราจะรู้แบบช่องว่างมันว่าเราจะใส่ประมาณไหนอะไรยังไงนะคะ สี่มุมเลยนะคะ โอเค เสร็จแล้ว เราก็จะใช้เฟิร์นซิกแซกของเรานะคะ นี่นะคะ เสียบเลยค่ะ ตรงช่องนี้นะคะ เราก็เสียบขึ้นไปเลย จากที่เราเสียบขึ้นไปอย่างนี้นะคะ มันจะเป็นตรงช่องว่างตรงนี้ เราจะเอาขึ้นมาอย่างนี้ นี่มันใบใหญ่ เอาขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้ววางอย่างนี้ เสร็จแล้วเราจะใช้ไม้จิ้มฟัน เสียบไว้เลยค่ะ เสียบเพื่อกันกันไม่ให้เขาตกลงไปข้างล่างนะคะ เวลาเราใส่ขุยมะพร้าวหรืออะไรเงี้ยรากมันก็จะออกตามพวกนี้ อันนี้รากมันจะออกตามนี้ เป็นเสียบอีกด้านเลยนะคะ นี่เราตัดไว้ละ แยกออก ก็เอาขึ้นเลย จับใบขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ เราก็เสียบไปเลย เกาะมันไว้อย่างนี้มันก็จะอยู่ มันเป็นเทคนิคการใส่แบบง่ายๆ เราก็เสียบขึ้นไปอย่างนี้ นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เสียบ ไม้จิ้มฟันเสียบวางเลยค่ะ อ่าเสร็จแล้วก็มุมนี้ ก็จะเอาขึ้นไปอย่างนี้นะคะ ว่า กันเขาหลุดแล้วก็เขาจะได้อยู่กับ ขุยมะพร้าวตลอดไม่หลุดไปไหน โอเค แล้วเราก็ มาใส่ถุงมือก่อนแล้วก็จับขุยมะพร้าว เวลามันมีแมลงหรืออะไรเราก็ ไม่โดนแมลงกัด แล้วขุยมะพร้าวใส่เลยค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องหนามากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ สับปะรดสีลงไปอีก เพราะสับปะรดสีเราแกะออกมา แกะออกมาจาก กรงนกที่เราทำเอาไว้ มันมันกรงนกมันพังละ มันเรามันรดน้ำบ่อยๆมันเป็นไม้ เสร็จแล้วเราก็จะโรยปุ๋ยนะคะ ออสโมโคสสูตรสิบสาม สิบสาม หรือสิบหก สิบหกก็ได้สูตรเสมอค่ะ แล้วเราก็วางเลย จับวาง วางลงไปก่อนนะคะ วางดูว่าตรงไหนมันสวย มุมไหนมันสวย เดี๋ยวเราค่อยเอาขุยมะพร้าวมาใส่ จับตั้งให้มันตรงได้ สวย อันไหนกอใหญ่ นี่ แล้วก็ตัดมุมมันนะคะ อืมเสร็จแล้ว ก็ใส่รองเท้าใส่เลย จับเขาตั้งขึ้นนะคะ เพราะว่าสับปะรดสีนี่ถ้า ถ้าเราจับนอนลงอย่างนี้นะคะ ถ้าเราจับนอนลงอย่างนี้ เวลาเรารดน้ำมันจะตาย มันต้องตั้งขึ้นอย่างนี้ เพราะว่าธรรมชาติของเขาคือน้ำมันจะต้องกองอยู่ตรงนี้ มันจะไม่ตาย เราก็ต้องจับเขาตั้งขึ้น อย่าให้นอนลง ถ้านอนลงก็คือตาย
ใส่ให้แน่นแน่นนะคะ
ต้องแน่นเลยค่ะ เสียงรถก็จะดังๆหน่อยเพราะบ้านเราอยู่ติดถนน เสร็จแล้วเราก็เหลือตรงกลาง โอเค แล้วก็กดให้แน่นเลยนะคะ เขาจะได้ไม่ล้ม สวยงาม โอเค ทีนี้เราก็ จะทำเอาลวดมาแทน หักลวดให้มันเสมอกันเลยนะคะ ประมาณนี้ ใช่ กะให้มันอยู่ระหว่างกลางนะคะ อืม อ่ะ ตรงนี้เลย เอา เอาตำแหน่งขาโต๊ะเป็นสำคัญ เราไม่อยากพับหลายขั้นตอนเพราะว่า พับแค่ครั้งเดียวพอเพราะว่าลวดเราจะได้ไม่เสียเยอะ นี่ก็ขานี้นะ อือฮึ โอเค เห็นแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ขึ้นแขวนได้เลย เราจำเป็นต้องยกตรงนี้ขึ้นสูงเพราะว่าเราต้องใส่ตรงนี้ของเราก่อน เราจะถึงว่าถึงต้องใช้เก้าอี้เพื่อที่ยกฐานมันขึ้นนะคะ โอเค ทีนี้เราก็จะไปแขวนนะคะ โอเค สวย นี่นะคะ สวยค่ะ เพื่อนๆสนใจลองไปทำดูนะคะ บ๊ายบาย